พรายในบึงเงียบ แถวบ้านห้วยลึกนั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ มีบึงน้ำใหญ่แห่งหนึ่งอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้าน ใครๆ ก็เรียกกันติดปากว่า บึงเงียบ เพราะไม่ว่าเวลาไหน ไม่เคยมีเสียงกบ เขียด หรือแม้แต่เสียงลมพัดต้นกก มีเพียงความเงียบชวนอึดอัด เหมือนมีใครบางคนกำลังฟังอยู่ในความมืด เมื่อ 10 ปีก่อน เคยมีเรื่องเล่าต่อๆ กันมาว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแม่สายใจ ถูกคนรักหลอกให้ไปพบที่บึงแล้วฆ่าทิ้ง เธอถูกถ่วงไว้ใต้ผืนน้ำ ทั้งๆ ที่ยังไม่ตาย เธอดิ้นรนอยู่หลายชั่วโมง จนน้ำเย็นจัดซึมเข้าในปอด เล็บเธอขูดหินจนหลุด หนังฉีกตามแรงตะเกียกตะกาย เสียงเธอกรีดร้อง แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครช่วย จากวันนั้นมา ใครบ้างที่เข้าใกล้บึงตอนค่ำ ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นเงาผู้หญิงผมยาวลากผ่านผิวน้ำบ้าง เสียงผู้หญิงสะอึกสะเอื้อนในน้ำบ้าง หรือบางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อ ทั้งๆ ที่อยู่คนเดียว บ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้บึงที่สุด คือบ้านลุงผัน แกอยู่ตัวคนเดียว ขยันตกปลาทุกเย็น วันหนึ่ง ลุงผันไม่กลับบ้าน คนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกแปลก เพราะพบเรือลุงผันลอยเปล่าๆ ใกล้ฝั่ง แต่ไม่มีตัวคนอยู่ในเรือ กลางเรือมีเบ็ดที่เหมือนถูกใครยื้ออย่างแรง เชือกขาด พุ่งเป็นเส้นตรงลงสู่ก้นบึง เมื่อชาวบ้านพากันงมหาร่างของลุงผันในอีกวันถัดมา ร่างแกซีดขาว ตาเบิกโพลง เหมือนเห็นอะไรบางอย่างสุดหลอนก่อนตาย ที่สำคัญ เล็บของลุงผันถูกดึงออกหมดทั้งสองมือ